สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ 4 วันแล้วหลังจากที่เราบ่มเชื้อเห็ดไว้ในแปลงต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ครบ 4 วันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตัดใยกันนะคะ
นี้ก็ผสมน้ำเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำที่จะมาฉีดพ่นก็ มี M150 ผสม 1 ฝานะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ ครึ่งช้อนหรือ 1 ช้อนก็ได้นะคะ ผสมในฝักบัวนะคะ ใน บัวรดน้ำ1บัวก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราฉีดพ่นแบบละอองเนาะ นี่ก็จะสังเกตเห็นว่ามีดอกเห็ดโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ใยขาวฟูสวยมากเลยค่ะ เราจะทำการฉีดพ่นด้วย หัวพ่น เกษตรนะคะ ที่เขาฉีดยาอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ฉีดยานะคะ เอามาฉีดพ่นแบบนี้โดยเฉพาะเลย เราจะทำการ ฉีดพ่น ตัดใย ให้ทั่วแปลงนะคะ แค่พอประมาณเท่านั้นไม่ฉีดเยอะเกินไปเนาะ อันนี้มีดอกเห็ดโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ จะทำการพ่นกันเลยจ้า นี่นะคะ ก็คือการพ่นน้ำตัดใยของเรานะคะ และหลังจากที่เรา พ่นน้ำตัดใยทั่วแปลงแล้วนะคะ เราก็จะเปิดแปลงแบบนี้ทิ้งไว้นะคะ ผึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ เพื่อเป็นการ ระบายไอน้ำที่เราฉีดพ่นนี้นะคะ ไม่ให้มันอมน้ำมากเกินไป น้ำจะได้ระเหยออกไปบ้างนะคะ จะได้ไม่ชื้นแฉะมากเกินไปเนาะ หลังจากนั้น เราก็จะปิดแปลงให้สนิทให้มิดชิดไม่ให้ลมเข้านะคะ ประมาณสัก3วันก็มาเปิดดูเห็ด มาเก็บเห็ดได้เลยนะคะ
รอติดตามชมคลิปต่อไปกันเลยนะคะ ว่าเห็ดจะดกแค่ไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ